สวัสดีครับ ฟัง สบาย กับอาจารย์นิดนะครับ วันนี้จะพูดเรื่อง อานุภาพแห่งความจริง ปีกของเรามีอยู่ แต่ก็บินไม่ได้ เท้าทั้งสองของเรามีอยู่ แต่ก็เดินไม่ได้ มารดาและบิดาของเรา ออกไปหาอาหาร ดูก่อนไฟป่า ท่านจงถอยกลับไปเถิด ธรรมชาติของใจที่หลุดพ้นจากอาสวะกิเลส เป็นจิตใจที่บริสุทธิ์ผ่องใส ปลอดโปร่งโล่งเบาสบาย พ้นจากพันธนาการทั้งปวง เป็นอิสระเหมือนลมพัดไปในอากาศ จิตใจที่ใสอยู่ในกลางกาย เป็นจิตใจที่มีความสุข แม้นอยู่ท่ามกลางปัญหามากมาย ก็สามารถฝ่าฟันอุปสรรคของชีวิตให้ผ่านพ้นไปได้ ด้วยใจที่มีความหวังเต็มเปี่ยมด้วยพลัง เพราะใจที่มีความบริสุทธิ์สามารถสร้างแรงกาย แรงวาจา และแรงใจ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ดวงใจดวงนี้เมื่อฝึกดีแล้ว จะเกิดอานุภาพอย่างที่ใครๆไม่อาจคาดคิดได้ และคิดไม่ถึง ดังนั้น ให้เราหมั่นฝึกฝนใจให้หยุดนิ่ง ให้ได้ทุกๆวัน ใจที่บริสุทธิ์ด้วยความดี แม้ละโลก ไปก็ยังได้ชื่อว่า ไม่เป็นหนี้หมู่ญาติและบิดามารดา เพราะหากบุคคลทำหน้าที่ของตน ที่ได้เกิดมาอย่างเต็มที่แล้ว ย่อมไม่เดือดร้อน ในการภายหลัง มีวาระพระบาลีทุตกนิกาย วัตชาดกความว่า ปีกของเรามีอยู่ แต่ก็บินไม่ได้ เท้าทั้งสองของเรามีอยู่ แต่ก็เดินไม่ได้ มารดาและบิดาของเราออกไปหาอาหาร ดูก่อนไฟป่า ท่านจงถอยกลับไปเถิด พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา เป็นผู้ตรัสรู้แล้วเองโดยชอบ พระองค์เป็นพระบรมครู ที่ สั่งสมอบรม บ่มบารมี มานับภพนับชาติไม่ถ้วน บารมีที่พระองค์สั่งสมมาคือ บารมีสิบทัศ ได้แก่ทานบารมี ศีลบารมี เนกขัมมะบารมี ปัญญาบารมี วิริยะบารมี ขันติบารมี สัจจะบารมี อธิษฐานบารมี เมตตาบารมี และอุเบกขาบารมี พระองค์ทรงบำเพ็ญเพียร มีมามากจากบารมีธรรมดา กลายเป็นอุปบารมี และจากอุปบารมีก็กลายเป็นปรมัตถบารมี ซึ่งเป็นบารมีขั้นสุดท้าย ในการบำเพ็ญเพียรมาจนเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า บรมครูของพวกเราทั้งหลาย โอกาสนี้จะแสดงเรื่องสัจจะบารมี สัจจะบารมีความจริงที่เป็นสิ่งไม่ตาย เป็นเครื่องคุ้มครองป้องกันให้เราพ้นจากพยานอันตรายต่างๆได้ และเป็นคุณธรรมที่ดีเลิศในการฝึกฝนอบรมตนเป็นคนจริง ดังเรื่องในสมัยพุทธกาล ครั้งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เสด็จบิณฑบาตในหมู่บ้านชาวมคธแห่งหนึ่ง หลังจากที่พระองค์บิณฑบาตและเสวยภัตตาหารแล้ว มีภิกษุสงฆ์แวดล้อม ได้เสด็จดำเนินไปสู่หนทาง ในระหว่างทางเกิดไฟป่าไหม้ลุกลามขึ้น เมื่อภิกษุทั้งหลายเห็นไฟที่มีควันเป็นกลุ่มใหญ่ มีเปลวสูงถึงปลายยอดไม้ กำลังลุกลามทั้งสองข้างหน้าและข้างหลัง ทำให้ภิกษุที่เป็นปุถุชน ต่างหวาดกลัวต่อมรณะภัยจึงพูดขึ้นว่า พวกเราจะจุดไฟเผาเพื่อตัดทางไฟ เหล่าภิกษุพากันนำหินเหล็กไฟออกมาจุดไฟ ฝ่ายภิกษุอีกพวกหนึ่งกล่าวว่า ท่านผู้มีอายุทั้งหลาย พวกท่านทำอะไรกัน พวกท่านไม่เห็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้เลิศในโลกกับทั้งเทวโลกหรือ ผู้เสด็จมาพร้อมกับพวกท่านทั้งหลาย พวกท่านเสมือนคนไม่เห็นดวงจันทร์ ที่ลอยเด่นอยู่ในท้องฟ้า ไม่เห็นดวงอาทิตย์รุ่งเรืองด้วยรัศมี อันมีกำลังตั้งพัน ขึ้นทางด้านทิศตะวันออก เหมือนคนที่ยืนอยู่ที่ริมฝั่งทะเล แต่มองไม่เห็นทะเล หรือเสมือนคนที่ยืนพิงเขาทิเนรุ แต่ไม่เห็นเขาทิเนรุฉะนั้น ภิกษุพวกเราพวกแรกต่างพากันกล่าวอีกว่า เราจะช่วยกันจุดไฟเพื่อตัดทางไฟ ภิกษุณีภิกษุขีณาสพจึงกล่าวว่า ขึ้นชื่อว่ากำลังของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่มีประมาณ พวกท่านไม่รู้หรือ มาเถิดท่าน พวกเราจะไปยังสำนักของพระบรมศาสดากัน ภิกษุสงฆ์พร้อมใจกันไปเฝ้าพระบรมศาสดา ซึ่งประทับอยู่ในสถานที่แห่งหนึ่ง ซึ่งขณะนั้นไฟป่ากำลังไหม้ส่งเสียงดังใกล้เข้ามาทุกขณะ เสมือนจะเผาไหม้สถานที่แห่งนั้นให้วอดวายไปในพริบตา แต่ครั้นไฟป่าลุกลามมาถึงสถานที่ที่พระพุทธองค์ยืนประทับอยู่ในระยะประมาณ สิบหกกรี ไฟป่าก็ดับสนิทในทันที เหมือนคบไฟที่จุ่มลงในน้ำฉะนั้น เหล่าภิกษุเห็นเช่นนั้น ต่างพากันกล่าวสรรเสริญคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่า น่าอัศจรรย์จริง ชื่อว่าอานุภาพของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลาย ไฟนี้แม้นไม่มีจิตยังไม่ไหม้สถานที่ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าประทับอยู่ได้ ย่อมดับไปเหมือนคบเพลิงหญ้าถูกดับด้วยน้ำฉะนั้น น่าอัศจรรย์จริง ชื่อว่าพุทธานุภาพของพระพุทธเจ้าทั้งหลายไม่มีประมาณ เมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสดับถ้อยคำของภิกษุเหล่านั้นแล้วจึงตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ข้อที่ไฟป่านี้ไหม้มาถึงสถานที่ประเทศนี้แล้วดับไป เป็นกำลังของเราในบัดนี้เท่านั้นก็หาไม่ ข้อนี้เป็นกำลังแห่งความมีสัจจะที่มีในกาลก่อนของเราตถาคต จริงอยู่ประเทศนี้ไฟจะไม่ไหม้ตลอดกัปนี้ ชื่อว่าปาฏิหาริย์ตั้งอยู่ตลอดกัป ขณะนั้นพระอานนทเถระได้ปูลาดสังฆติสี่ชั้น เพื่อเป็นสถานที่สำหรับประทับนั่งของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ประทับนั่งขัดสมาธิ ซึ่งมีภิกษุสงฆ์นั่งแวดล้อม แล้วทรงนำเรื่องในอดีตมาตรัสเล่าว่า ในอดีตกาลพระโพธิสัตว์ถือปฏิสนธิในกำเนิดนกคุ้ม ในสถานที่แห่งนี้ เมื่อพระโพธิสัตว์ได้ทำลายกระเปาะฟองไข่ออกแล้ว มาดูโลกได้ไม่นาน ลูกนกคุ้ม มีตัวประมาณเท่าดุมเกวียนที่บรรทุกสินค้าขนาดใหญ่ และวันนั้นมารดาบิดาได้ออกไปหาอาหาร ปล่อยทิ้งพระโพธิสัตว์ ที่ไม่มีกำลังแม้แต่จะเหยียดปีกบินไปในอากาศ ไม่มีแม้กำลังที่จะยกเท้าเดินได้ ปกติเมื่อถึงฤดูร้อนของทุกๆปี ไฟป่ามักเผาไหม้สถานที่แห่งนี้เป็นประจำ ช่วงนั้นเป็นช่วงฤดูร้อนพอดี และเป็นความพอดีอีกเช่นกัน ที่ไฟกำลังเผาไหม้ลุกลาม ส่งเสียงดังลั่นใกล้เข้ามาทุกขณะ หมู่นกรีบบินออกจากรังของตน เพราะต่างกลัวมรณะภัย จึงพากันส่งเสียงร้อง หนีไฟป่ากันจ้าละหวั่น แม้แต่มารดาบิดาของพระโพธิสัตว์เอง ก็กลัวต่อมรณะภัย พากันทิ้งท่าน รีบบินหนีไปยังสถานที่ที่อื่นเช่นกัน พระโพธิสัตว์นอนอยู่ในรังตนเอว ได้ชะเง้อ ชะโงกมองดู ไฟป่าที่กำลังไหม้ลุกลามเข้ามาทุกขณะ พลางคิดว่า หากเรามีกำลังที่จะกางปีกบินไปในอากาศ เราก็จะบินไปในสถานที่อื่น หากเราพึงมีกำลังที่จะยกเท้าเดินหนีไปได้ เราก็จะย่างเท้าหนีไปยังสถานที่อื่นเสีย ส่วนมารดาบิดาของเราต่างกลัวมรณะภัย พากันทิ้งเราไว้แต่ผู้เดียว บัดนี้ที่พึ่งอื่นของเราไม่มี ที่ต้านทานก็ไม่มี วันนี้เราทำอย่างไรดีหนอ ขณะนั้นพระโพธิสัตว์ เกิดความคิดขึ้นว่า ชื่อว่าคุณแห่งศีลมีอยู่ในโลก ชื่อว่าคุณแห่งสัจจะก็ย่อมมี ในอดีตกาลพระสัพพัญญูพุทธเจ้า ผู้บำเพ็ญเพียร บารมีเต็มเปี่ยมแล้ว ทั้งหลายทรงประทับนั่ง ที่พื้นใต้ต้นโพ ได้ตรัสรู้แล้วเองโดยชอบ พระองค์ทรงเพียบพร้อมด้วยศีล สมาธิ ปัญญา วิมุตติ และวิมุตติญาณทัศนะ ทรงประกอบด้วยสัจจะ ความเอ็นดู ความกรุณา และขันติ คุณธรรมทั้งหลายที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเหล่านั้น ทรงให้แจ่มแจ้งแล้วย่อมมีอยู่ ก็สัจจะสักอย่างหนึ่ง ย่อมมีอยู่ในตัวเราเช่นกัน สภาวธรรมอย่างหนึ่งก็ย่อมมีอยู่ เพราะฉะนั้นเราจะระลึกถึงพระพุทธเจ้าทั้งหลาย และคุณที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเหล่านั้น จงทรงรู้แจ้งแล้ว พระโพธิสัตว์จึงระลึกถึงคุณธรรม และสัจจะความดีเหล่านั้น ได้กระทำสัจจกิริยาให้ไฟป่าจงถอยกลับไป เพื่อกระทำความปลอดภัยแก่ตนเอง และหมู่นกที่เหลือที่ไม่สามารถเอาตัวรอดไปได้ ด้วยการทำสัจจกิริยา คุณแห่งศีลมีอยู่ในโลกนี้ ความสัตย์ ความสะอาด และความเอ็นดูมีอยู่ในโลกนี้ ด้วยความสัตย์นี้ ขอ ข้าพเจ้าขอทำสัจจกิริยา อันยอดเยี่ยม ข้าพเจ้าได้พิจารณากำลังแห่งธรรม ได้ระลึกถึงพระชินเจ้าทั้งปวงในปางก่อน อาศัยกำลังสัจจะนี้ ข้าพเจ้าขอทำสัจจกิริยา เมื่อพระโพธิสัตว์ระลึกถึงคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่เสด็จดับขันธปรินิพพานไปแล้ว และคุณที่มีอยู่ในตน จึงกล่าวอีกว่า ปีกของเรามีอยู่ แต่ก็บินไปไม่ได้ เท้าทั้งสองของเรามีอยู่ แต่ก็เดินไปไม่ได้ มารดาและบิดาของเราออกไปหาอาหาร ดูก่อนไฟป่า ท่านจงถอยกลับไปเสียเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะบารมีของพระโพธิสัตว์ ไฟป่าก็ไม่สามารถเผาไหม้บริเวณนั้นประมาณ สิบหกกรีด แต่ไฟป่ากลับไหม้เลยไปในสถานที่แห่งอื่น พระพุทธองค์ตรัสต่อไปอีกว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย การที่ไฟไม่ไหม้สถานที่แห่งนี้ ด้วยกำลังของเราในบัดนี้ก็หาไม่ แต่เป็นกำลังเก่า เป็นอานุภาพพลังแห่งสัจจะบารมี ในสมัยที่เราเป็นลูกนกคุ้ม ครั้นจบพระธรรมเทศนา ภิกษุบางพวกได้เป็นพระโสดาบัน บางพวกได้เป็นพระสกทาคามี บางพวกเป็นพระอนาคามี และบางพวกได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ จากเรื่องนี้จะเห็นได้ว่าการมีสัจจะนั้นเป็นคุณธรรมอันสูงส่ง มีอานุภาพมากมายมหาศาล และเป็นหนึ่งในบารมีสิบทัศที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา ทรงบำเพ็ญมาแล้ว ในสมัยที่พระองค์เป็นพระบรมโพธิสัตว์ พระองค์ได้บำเพ็ญบารมีเหล่านี้ อย่างเต็มที่ตลอดมา ดังนั้นพวกเราเหล่านักสร้างบารมี พึงฝึกฝนอบรมคุณธรรม ในเรื่องความมีสัจจะนี้ให้ดี เพราะว่าการมีสัจจะเป็นเครื่องพิสูจน์ว่า เป็นคนดีหรือไม่ดี และสัจจะคือความจริง ที่เราต้องทำอย่างสม่ำเสมอ คือ การจริงต่อความดีหมั่นทำความดีให้เต็มที่ เพราะความดีไม่ว่าจะเป็นการให้ทาน รักษาศีล และเจริญภาวนา เป็นสิ่งที่ต้องทำให้เต็มที่ เพราะสิ่งนี้เป็นหน้าที่ที่แท้จริงของเรา เมื่อเราจริงต่อความดีแล้ว แม้จะมีอุปสรรคปัญหาต่างๆเกิดขึ้น เราย่อมสามารถอาศัยความดีและบุญนั้น ช่วยให้เราฝ่าฟันอุปสรรคเหล่านั้นไปได้โดยง่าย ขอให้เราตั้งใจสั่งสมบารมี ให้เต็มที่กันทุกคน ครับก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ เชิญติดตามคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ